สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ ขยี้ตารัวๆสาวน้อยชาวกัมพูชาได้ฉายาฝาแฝดญาญ่าอุรัสยา แฝดคนละฝายาย่า สวยโดดเด่นเตะตาจนถูกจับตามองสำหรับ Laor Hours สาวน้อยจากประเทศกัมพูชาที่มีชื่อจริงว่า ศกกิมหัน เธอเป็นหลานสาวของนักแสดงสาวชาวกัมพูชาและนักธุรกิจหญิง แม้ตอนนี้จะอายุเพียง สิบสาม ปี แต่แววความสวยออร่าเปล่งสะพรั่ง ทำให้ชื่อของเธอถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ค่ะ เพราะหลายคนแห่ทักว่าเธอมีใบหน้าคล้ายกับซุปตาสาวไทย ญาญ่าอุรัสยาสปอร์บันด์นั่นเองค่ะ เหมือนฝาแฝดคนละฝา และเธอก็ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้น ความสามารถก็หลากหลายค่ะ ทั้งการร้องเพลงและการรำ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ทำเอาใครๆต่างตกหลุมรัก ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ